เรามาดูกันเลยปึ๊บ เป็นการโจมตี 2 ครั้งด้วยกันนะสำหรับ skill 1เนาะ ยินดีต้อนรับสู่เกม Pocket Incoming กับ ThipZester นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน ID ของ FC นั่นเองเนาะ ก็เป็นในเซิร์ฟของอังกฤษนั่นเองนะคะ ก็จะมารีวิวเจ้าตัว มาชาโดนั่นเองนะสำหรับเอฟเฟกต์ skill ต่างๆ การปั้นต่างๆ แล้วก็เรื่องของอาวุธด้วยนั่นเองเนาะ ก็ขอบคุณมากสำหรับ ID FC นะคะ TK นั่นเองนะที่ส่ง ID มาให้รีวิวนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเจ้าตัวมาชาโดจะเป็นยังไงกันบ้างนะไปดูกันเลยเนาะมาชาโดของ ID นี้เนี่ยเขาเป็น 6 ดาวนะคะ 6 ดาวนั่นเอง ตัวมาชาโดจะเป็นธาตุผีกับต่อสู้นั่นเองเนาะ เรามาดูเรื่องของอาวุธกันเลยนะคะ ในอาวุธเนี่ยเราจะแนะนำเป็นสีม่วงกับสีทองเนาะ เพราะส่วนใหญ่หลังๆมาเนี่ยคนจะมีสีม่วงกันแล้วนะคะสำหรับสายฟรี สีทองสายฟรีก็จะมีอยู่นะ ก็จะมีจากการแลกกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆนั่นเองเนาะ เรามาดูสีม่วงกันนะคะ สีม่วงที่เราจะแนะนำเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ มีอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะ ตัวนี้นะคะเป็นโบสีดำตรงนี้ก็บวก HP 5% Speed 5% Damage Skill นะคะของธาตุต่อสู้ธาตุบิน แล้วก็ธาตุสายฟ้าเนี่ย 5%นั่นเองนะคะ ก็จะใส่ให้กับมาชาโดเพราะ skill 1กับ skill ulti มันเป็นธาตุต่อสู้นั่นเองนะสำหรับมาชาโดเนาะแล้วก็อีกตัวนึงนะคะที่อยากแนะนำก็คือเมทัลนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเพิ่ม damage bonus นะคะ 12%แล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน defense เนี่ยอีก 8%นั่นเอง 2 ตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนนะถ้าจะเลือกใส่เนาะสำหรับใครไม่มี 2 ตัวนี้ก็ใส่อันอื่นไปก่อนก็ได้เดี๋ยวถ้าได้ 2 ตัวนี้มาก็ค่อยเปลี่ยนมาใส่นั่นเอง มาดูที่สีทองกันบ้างนะ สีทองของเจ้าตัวมาชาโดที่อยากแนะนำก็จะมีอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะคะก็คือกรงเล็บตรงนี้นะคะกรงเล็บตรงนี้เนี่ยก็จะบวก damage skill นะคะเป็น Attack นั่นเองนะคะเพราะ skill แต่ละ skill ของมาชาโดเนี่ยจะเป็น Attack เนาะก็บวก Attack 5%นะคะแล้วก็ Life Steal เนี่ยอีก 8%นั่นเองเนาะบวกเน้น Attack ก็แล้วก็มี crit rate ด้วยนะคะ 8%นั่นเองนะแล้วก็พลังตรงนี้ก็จะมีเพิ่มเติมให้ด้วยนั่นเองเนาะส่วนอันที่ 2 ที่อยากแนะนำนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยเป็นเหมือนหน้ากากตรงนี้นะก็จะเป็นบวกพวกของโบนัส Ultimate Skill นั่นเอง 15%แล้วนี้น่าจะเป็นแบบ heal นะคะ heal เลือดอะไรอย่างนี้เนาะ8%นะจะเป็นเน้น speed อีก 12%ด้วยก็ 2 ตัวนี้เลยนะคะที่เราอยากจะแนะนำสำหรับสีทองเนาะถ้าใครไม่มีก็ใส่สีทองอันอื่นไปก่อนก็ได้ ถ้าได้ 2 ตัวนี้มาอันใดอันนึงเนี่ยก็เลือกใส่ได้เลยนะคะสำหรับอาวุธสีทองมาชาโดนั่นเองนะประมาณนี้สำหรับอาวุธสีทองเนาะเรามาดูเรื่องของความสัมพันธ์ของมาชาโดกันบ้างนะความสัมพันธ์ช่องแรกจะเป็น Attack 15% Special Attack 15%นะก็จะมี S พัทกิลาติน่านั่นเอง แล้วก็3ตัวนี้จะเป็นระดับ S นะคะธาตุผีนั่นเองเนาะสำหรับช่องที่ 2 HP 20% นะคะมีเมโลริต้านะคะแล้วก็ระดับ S 3 ตัวนั่นเองนะบาชาโมมีลิงลูคาริโอนั่นเองเนาะส่วนช่องที่ 3 จะเป็น Attack 15% Special Attack 15%มีระดับ S 3 ตัวนั่นเองนะคะ ช่องสุดท้ายเนี่ยจะเป็น Crit Rate 7.5% นะมีแชมินเซเลบี้จิราชินั่นเองเนาะถ้ายิ่งได้ครบหมดทุกช่องเนี่ยก็จะเป็นการบวก status เป็นเปอร์เซ็นต์ได้เยอะมากๆเลยนั่นเองนะแล้วก็เรามาดูที่เรื่องของ rune กันบ้างสำหรับการใส่ rune เนี่ยก็กดมาที่ feature ตรงนี้ได้เลยนะฮะ rune ของมาชาโดเนี่ยที่อยากแนะนำนะคะก็คือเป็น punch punch ตรงนี้เลยนะกดเลือกที่ feature แล้วเลือกตัว punch ตรงนี้เลยก็จะมีตัวของ rune ที่เป็น punch ขึ้นมาให้นะคะก็แนะนำให้ใส่สีม่วงนะสีม่วงสีฟ้าสีเขียวเนี่ยระดับสีม่วงคือใน ID นี้คือที่สุดแล้วเนาะถ้ามันมีสีเหลืองหรือสีส้มเนี่ยก็เลือกใส่ตรงนั้นไปได้นะคะแต่อันนี้สูงสุดของเขาใน ID นี้ก็คือมีสีม่วงนะคะแล้วก็เป็น punch แล้วก็อันที่2เนี่ยจะเป็น deadline ตรงนี้นะคะ deadline ตรงนี้เนาะก็เลือกใส่ได้เลยนะก็จะแบ่งเป็นครึ่งๆก็ได้ก็เลือกใส่ระดับที่สูงๆเข้าไว้นะคะมันก็จะได้บวก status ต่างๆได้เยอะนั่นเองนะสำหรับเรื่องของ rune แล้วเรามาดูที่ skill กันบ้างนะคะ skill แต่ละ skill เนี่ยซึ่งของเซิร์ฟไทยยังไม่เข้านะยังไม่มีภาษาไทยเข้ามาเนาะสำหรับมาชาโดโปเกเด็กก็ยังไม่เข้าเลยนะคะสำหรับมาชาโดนั่นเองก็น่าจะรออีกนานนะคะถึงจะเข้านั่นเองเนาะเรามาดูที่ skill 1กันเลยนะก็จะมีเป็นท่าต่อสู้นั่นเองสำหรับ skill 1ก็คือการสร้างความเสียหายนะคะส่งคลื่นเงาออกไปโจมตีศัตรู2ครั้งการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยจะสร้างความเสียหาย Attack นั่นเองนะคะ 50% และเพิ่ม Healing ให้กับตัวเองเนี่ย 10% นะคะแล้วก็ Stealth กับ Speed เนี่ยสำหรับ2รอบสามารถซ้อนทับได้3ครั้งเพิ่ม1การโจมตีในโหมดเต็มนั่นเองนะคะจะแปลแบบคร่าวๆนะทุกคนเพราะว่ามันเยอะมากๆนะทุกคนนะมาดูที่ skill 2กันบ้างนะคะ skill 2เนี่ยของมาชาโดก็คือย่องเข้าไปในเงามืดนะคะและย่องเข้าไปโจมตีศัตรูแบบเดี่ยว3ครั้งด้วยกันนั่นเองนะการโจมตีแต่ละครั้งสร้างความเสียหาย Attack 60% การเข้าสู่ท่าปัดป้องนะคะจะอยู่จนกว่าถึงการเคลื่อนไหวทั้งครั้งถัดไปนั่นเองนะมาดูที่ ulti กันบ้าง ulti เนี่ยก็จะเป็นท่าต่อสู้นั่นเองนะพูดคร่าวๆนะทุกคนเพราะว่ามันเยอะมากๆโคตรเยอะเลยนะถ้าใครแบบจะไปแปลแบบเพิ่มเติมก็ไปแปลเพิ่มเติมกันเอาได้นะคะมาชาโดย่องเข้าไปในเงามืดของเป้าหมายนะคะขโมยพลังโจมตีนะคะ Attack แล้วก็ Special Attack 25% และเข้าสู่สถานะนะคะเมื่อสิ้นสุดรอบใหญ่หรือเมื่อเป้าหมายถูกฆ่าเนี่ยสถานะจะสิ้นสุดลง skill ulti และถูกแทนที่นะคะการดูดวิญญาณ7ดาวและปล่อยทันทีนั่นเองนะประมาณนี้สำหรับ ulti แบบคร่าวๆเนาะถ้าจะไปแปลทั้งหมดก็ไปแปลกันเอาเองได้เลยนะแล้วก็ skill passive ของมาชาโดก็คือเมื่อเข้าสู่สนามรบกลายเป็นร่างครึ่งวิญญาณนั่นเองนะคะแล้วก็ Attack Special Attack และได้รับ damage ลดลง 20% เพิ่มความเร็ว 20% เพิ่มอัตราการควบคุมภูมิคุ้มกันอีก 40% หลังจากปล่อย skill ulti นั่นเองเนาะร่างกายจะกลับคืนสู่สภาพเดิมหรือรูปแบบเดิมเนี่ยหลังจาก Ultimate Skill ไปแล้วจะได้รับ Shadow of Illusion นะคะกลับคืนมาสูงสุด 2 ครั้งนั่นเองนะประมาณนี้สำหรับเรื่องของ skill ต่างๆของมาชาโดนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเอฟเฟกต์ skill ของเจ้าตัวมาชาโดเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยนะทุกคนตอนนี้เราก็เอามาชาโดลงสนามต่อสู้แล้วนะมาดูที่ skill 1กันเลยเอฟเฟกต์ของมันจะเป็นยังไงบ้างนะถ้าต่อสู้ Attack 50% นะสร้างความเสียหายเรามาดูกันเลยปึ๊บ เป็นการโจมตี2ครั้งด้วยกันนะสำหรับ skill 1เนาะ มาดูกันที่ skill 2กันบ้างนะธาตุผีนั่นเองนะคะก็เป็นการโจมตีแบบเดียวโจมตีแบบ3ครั้งด้วยกันนะคะโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยจะสร้างความเสียหาย Attack 60% นั่นเองเรามาดูกันเลยปึ๊บ เป็นการโจมตี3ครั้งด้วยกันนะคะตัวหนึ่ง3ครั้งเนาะ เรามาดูที่ skill ที่2กันต่อเลยนะ skill ที่2ก็โจมตี3ครั้งแบบเดี่ยวนั่นเองปึ๊บ ก็ถือมีว่ามีลูกเล่นเอฟเฟกของมันนะสำหรับ skill ที่2 skill ที่1เนาะ มีเอฟเฟกขึ้นมานะ นี่อันนี้เป็นท่าปัดป้องของมาชาโดนั่นเองนะทุกคนเรามาดู ulti กันเลยนะคะทุกคน ulti เนี่ยมันจะเป็นแบบ skill โคตรยาวเลยนะก็ถ้าเป็นแบบปลดล็อก11ดาวเนี่ยก็ไปแปลกันเอาเองนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกของมันเลยนะปึ๊บ เป็นการขโมยพลังโจมตีนะคะทั้ง Attack แล้วก็ Special Attack ของศัตรูเนี่ย 25% ด้วยนั่นเองฮะปึ๊บ เฮ้ยอย่างเท่เหมือนกันนะทุกคนแต่ก็ ดูแล้วเนี่ยเป็น ulti ที่ยาวนานมากๆนะ นานกว่าแบบตัวโปเกมอน S Plus อื่นๆด้วยนะคะสำหรับ ulti ของมันเนาะยาวนานมากเลยนะมาดูที่ skill 2กันต่อนะธาตุผีปึ๊บ ก็จะตี3ครั้งนะฮะ อันนี้ก็เป็นท่าปัดป้องของ มาชาโดนั่นเอง ถ้าเลือกใส่เรื่องของอาวุธเนี่ยถ้าเป็นสีทองก็จะยิ่งเพิ่ม status เพิ่มพลังให้กับมาชาโดได้เยอะมากๆนะถ้าใครมีสีทองที่เราแนะนำเนาะหรือใครไม่มีสีทองที่เราแนะนำสำหรับเรื่องของอาวุธก็ใส่เป็นสีม่วงไปก่อนก็ได้นะหรือสีม่วงไม่มีสักอันเลยเนี่ยก็ใส่สีฟ้าไปก่อนก็ได้สีฟ้ามีอันไหนก็ใส่ไปก่อนเนาะถ้ามีสีม่วงที่เราแนะนำทั้ง2อันนั้นก็เลือกใส่ได้เลยนะทุกคนเรามาดู ulti อีกรอบนึงนะปึ๊บ ถือว่าอลังการนะแล้วก็เท่เหมือนกันนะสำหรับตัวมาชาโดแล้วก็เป็น ulti ที่ตัว S Plus ที่ยาวนานที่สุดนะ <laughs> ulti นานมากนะทุกคนกว่ามันจะจบนะ ดูพลังโจมตี damage ของมันนะ 1.4 ล้านเหรอเอ้ย 1.7 ล้าน ประมาณ 1.7 ล้านนะฮะทุกคนสำหรับ ulti มาชาโดนั่นเอง มาดู skill 1ต่อเลยปึ๊บอันนี้เป็นการโจมตี2ครั้งนะ เรากด ulti รอบ2เลยนะฮะทุกคนปึ๊บ มาดูกันยาวๆสำหรับ ulti มาชาโดนั่นเองนะตัวนี้เป็นตัว damage ที่อยากจะแนะนำเหมือนกันนะถือว่าเป็นตัวที่ damage แรงเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้เนาะถึงแม้อ่าน skill สร้างความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์มาเนี่ยมันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่มันก็เป็นตัวแบบที่โกงนะคะแล้วก็ตัว damage ที่แรงเหมือนกันนะสำหรับมาชาโดนั่นเองเนาะใครชื่นชอบก็สำหรับเซิร์ฟไทยใครเล่นเซิร์ฟไทยก็ เก็บเพชรไว้รอเลยนะคะถ้าอนาคตมันเข้ามาเนี่ยก็สุ่มกันได้เลยนะคาดว่าตัวใหม่ๆมันก็น่าจะเข้าตู้ประมูลก่อนนะคะตู้ข้างบนนั่นเองยิ่งใครเพชรเยอะก็จะมีโอกาสได้ของเยอะนั่นเองเนาะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวสกิลของเจ้าตัวมาชาโดนั่นเองนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยเนาะส่วนการแปลสกิลถ้าแปลผิดเพี้ยนผิดพลาดไงก็ขออภัยด้วยนะหรือใครอยากจะแปลเพิ่มเติมเสริมจากนี้ก็ไปแปลกันได้นะเพราะว่าแต่ละสกิลมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะอย่างเช่น ulti เนี่ยโคตรยาวเลยนะสำหรับสกิลมันนั่นเองเนาะถ้าชอบนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ